แล้ว แตะหนึ่งจังหวะแล้วซัดโอ้โหยังปัดได้แล้วไหลมาตามช่องแล้วยิงเลยครับโอ้โห ยังล้มเซฟไว้ได้บอลของราชวินิตครับแล้วยิงไกลโอ้โห ว่าเกือบจะเสียบเสาแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ขึ้นมาจังหวะนี้ยิงอัดเลยครับโอ้โห ขวาปับเลยครับไม่ผ่านครับมา โอ้เหนียวเหลือเกินครับดีคายุ
มาหมายเลขเจ็ดยิงยัดมาแล้วเข้ามือของเคนโดทีคายุแล้วครับเคนโดดักไว้ได้แล้วขว้างยาวๆมาเพื่อจะโต้ มีชื่อชั้นที่เยอะที่สุดแล้วเคนโดเข้ามือแล้วครับ จะออกบอลเร็วยังออกไม่ได้ฮะ ทีคายุยาวเพทายนะครับสั่งเรามานี่แล้วเปิดเข้ามา ชกได้ ยิง เปิดได้ไหมแล้วยิงเลยครับเข้ามือไหมออกเข้ามือแล้วครับมาแล้วครับ ทดเท่าไหร่เท่านั้นเองครับตอนนี้ เราเปิดยาวๆมาเจ้าไถเบียดได้แล้วเอาละครับ แล้วไปบอกว่า